ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดคนดู live stream สดบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่า S P E S M M นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมตรงที่สมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับผมอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วผมสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับผม พอลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อพอกดเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้มันเรามาเลือกตรงแพลตฟอร์มตรง Facebook นะครับ ไลฟ์นี่ครับผมเพิ่มคนดู live stream นะครับผม ในส่วนของบริการผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผม ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผม ในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้า stream ไลฟ์สดของเราผมกด copy link มานะครับ แล้วก็กดวางนะครับผมในส่วนจำนวนผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดคนดูของเรานั่นเองนะครับผมผมเอาสักยี่สิบคนแล้วกันเนาะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเพียงแค่หนึ่งบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมพอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดส่งไปได้เลยครับ อ่านี่นะผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผม อ่าหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ อ่าสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ Facebook ของเราหรือว่าลิงก์อ่า stream ไลฟ์สดของเรานั่นเองครับส่วนนี้ก็จะเป็นที่เราเพิ่มยอดคนดูของเราไปนั่นเองนะครับผม อ่าสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินได้เลยครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ผม ชิวเพย์ สองอป Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับ ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผม สำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะผมเมื่อเติมเงิน สองพัน บาทขึ้นไปนะผมรับโบนัสเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม สองอป Wallet ก็เหมือนกันนะครับผมเมื่อเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่ม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูเว็บไซต์นี้ได้นะครับผม ในส่วนต่อมานะผมสำหรับใครนะครับผมที่ เพิ่มยอดไลค์ไม่ขึ้นนะผมหรือว่าเติมเงินไม่เข้าหรือว่าติดปัญหาต่างๆนะครับผมเข้ามาที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราแล้วพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับผม แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนเมนูของบริการนะผมเข้ามาดูกันได้แล้วครับผมมีให้เลือกเลยหลายราคากันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนขวามือก็จะเป็น ของคำอธิบายของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมของ Facebook ก็จะเป็นเพิ่มไลค์อีโมจินะครับผมเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มยอดแชร์นะครับผมหรือว่าเพิ่มคอมเมนต์นะครับผมอะไรอื่นอีกมากมายเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะผมให้มาติ๊กด้านบนได้นะผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือว่า Telegram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม อ่า ไอ จี ก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับผมอ่าเพิ่มถูกใจบวกราคาถูกนะครับผมเพิ่มยอดวิว story นะครับผม อ่าเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ในส่วนใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับผม เพียงแค่ copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงแค่กด copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า live stream ส่วนของเรานะครับผมว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังครับนี่ครับผมคนดูเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากสองคนก็ขึ้นมาเป็นสิบสองคนแล้วนะครับผมอาจจะล่าช้าไปนิดนึงครับผมเพราะว่า มัน run ตามคิวนะครับผมแต่ว่ายอดคนดูก็เราก็ถึงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่คนดูถึงแล้วกันนะครับผมยี่สิบคนบวกๆนะครับผมอ่านี่นะครับผมคนดูของเราก็ขึ้นมาเป็นยี่สิบคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม อ่าเข้ามา search คำว่า เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ